โอเคก็สวัสดีครับ ในวันนี้ก็จะมาสอนการเปิด Console นะครับของเกม Counter สอง โดยเริ่มต้นก็ให้เรากด อี เอส ซี ครับ ให้มาหน้านี้ แล้วก็กดไปที่ในส่วนของเกม จะอยู่ตรงบริเวณนี้ ตรงบรรทัดแรกก็คือ Enable Developer Console นะครับ ก็ให้ตั้งค่าเป็น Yes ต่อไปก็ในส่วนของการตั้งค่าปุ่มในการเปิดก็คือ ให้กดไปที่คีย์บอร์ดเมาส์ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Console โดยที่เราก็สามารถกดค้นหาบริเวณนี้ได้ครับ พิมพ์ไปว่า Console จะขึ้นตรงนี้มาครับ Toggle Console กดเข้าไปก็จะนำพาเรานะครับมาสู่ตรงบริเวณนี้ในการตั้งค่าปุ่ม โดยที่ให้เรานะครับใส่ปุ่มตรงบริเวณช่องนี้ ให้เป็นปุ่มที่เราต้องการ แล้วก็กดกลับมาหน้าแรก ให้เรากดปุ่มที่เราตั้งไว้ จะเป็นการเปิด Console ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกม Counter ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าผมพอทราบก็จะช่วยตอบครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ